ไป นั่งกิน
นั่งกะซ้ำนี่บ่
เห็นบ่เต็มข้อเต็มแขนอยู่
ซ้ำเลย สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับบ่าวจ่อน บ่าวจ่อนเพิ่นก็บ่สบาย ช่วงนี้ ไปผูกคอต่อแขน มา มา มา
มีหยังหลายดอก ตำถั่ว
ทอดกบ นี่
ครับ
แจ่วเพีย
แล้วข่าวอะไร
สบายนะ ก็มาแต่เช้าเลย
ฮะ
ก็มาแต่เช้า
เดี๋ยวเอาจบเอาเนาะ ก็ว่านะ เป็นเมื่อย เมื่อย อยู่ซื่อก็เมื่อย บัดไปแข็งแฮงก็แข็งแฮง บัดเมื่อยก็เมื่อย
จะเป่าบ่ ตัวยาละ มีหม้ออยู่เนาะ บ่ได้เบิ่งเลยช่างบ่
หาตำรวจแน่
ใครแน่
ถือเครื่องเขา
เครื่องหยัง
เด้อ
เขาขาย พิซซ่าบังเบียดเอาไปช่าง
เป็นตาย้านเดินบ่ได้เนาะ เบิ่งสภาพมันเป็นตาย้านเดินนั่นแหละ
มันได้พอนะ
เบิ่งก็เป็นแต่พิซซ่าก็แค่นี้เด้อ อยู่วันนี้มันเข้าปกติเนาะ
พิซซ่าความหล่อ
ยาความหล่อ
น้องมันคงได้ตัวหนึ่ง พ่อแม่ให้มาส่ำนี้
รายได้เดือนเป็น 10 ล้านใครอยู่เนาะ
มันยามบ่ดีก็บ่เห็นว่าสิดีสิเอ่ยซัง อิสาบักหลายบ่ดีกว่าบ่
จังได๋เขาสิบ่มาอยู่นี่บ่
ออกวันนี้ไปอยู่กันค่ายดิ เอาละบ่อนบอกกันดิ อะไรนี่ออกจากไปกันค่ายดิ
เจ็ดเขา
เบิ่งหัวหน้าบ่อนเรายังจักเว้า มันเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ
อืม
พนักงานการนำบ่ดีแล้วยังเว้าไปเบิ่งติ
ป้าคือตอบเหรอ
ป้าน้องไปดึงแฮ
เนาะ ช่วงนี้ป้าหามันลงต่อลงตรง
ปลานิ่นหรือปลาเค็ง
ปลาเค็ง มัน น้ำแกงเนี่ยมันจืดสุดอะ
อ๋อ
ในป้าถ้วยหนึ่งไป แต่มือมันเศร้า
น้องเหรอ
อืม
น้ำ ไวเบรกขึ้นนะ ปีนี้ป้าบ่หลาย
คนเลย
เพิ่นมันตกซ่า ปลามันใหญ่บ่ทัน แต่ละปีฝนตกแต่เดือน4เดือน5เนาะ ปีใหม่แล้วก็ตกโลดปีนี้เฮ้ยปีใหม่แล้วสิจะตกฝน มาตกช่วงเฮาสิเฮ็ดนา
หลายหลาย
ปลาตอนปลาหลีก็บ่เห็นเขาได้
บ้านเขา ไม่ใช่ปลาซิว ปลาซิวปลาคอ
มาแดดช่วงมื้อนี้ โอ้ตะกี้หลายดีตะกี้เนาะ สอนปลา อันนี้อยู่ดีอยู่ตอนก็บ่ถือ บ่ถือปลา ดีตอนก็ดี
กี่เบาเนาะจนเมื่อยหาเมื่อยหาม
อืม
เบิดน้ำเบิดน้ำ
เริ่มพวกเด่นซอดเด่นแซ่บแน่อีก บางไม่นั่ง ป้าจะขึ้นมาไข่หม้อเพิ่นก็อยู่ปากปลาหวยโลด จี๊ดจี๊ดจี๊ดปลาหวย
บ่ทันวิดหวย
วันวิทย์สับนะ เออจะได้
หน้าแถวอันนั้น บนทางเชกมันนะบนทางยางผ่าน บางปีกายไปชื่นเป็นอย่างก็ขึ้นโล2โลนะปลาเค็งปลาคอ
อ๋อ
ปีนี้บ่มี
บ่มีอ่ะ